คนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาแล้วจาก ใต้ดินเนาะ เดี๋ยวเราสิไปวัดอรุณกันนะคะ
ใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังสิ ย่างไปวัดอรุณกันนะคะทุกคน อุ้ยเสียงคือเขายิงปืนเหรอ
มีเฟิร์น
ตอนนี้กำลังพาน้องลินไป ขึ้นเรือ จะข้ามฝั่งไปวัดอรุณ ราชวราราม
ยังไม่ใช่ นี่คือวัดโพ
วัดโพวัดโพ โอเคนะครับ กำลังเดินไปอยู่ นี่ไง ที่นั่งรอรถ เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่
เหนื่อยอยู่
เดิน
กำลังหาน้ำสติงให้น้องลิน ยังไม่เจอเซเว่นน่าจะเจอเซเว่นอยู่มั้งท่าเตียนเนาะ
มี
มี นี่ วัดโพวัดโพ สวยงามมากๆเลยเนาะ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเดี๋ยวค่อยมา วันนี้น้องลินต้องไปใส่ชุดไทยก่อน ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
นะ
งามเนาะ
เป็นพระองค์ใหญ่ ไม่ได้สวยเป็นพระแก้ว คือตีกัน เป็นตำนานนะไม่ใช่เรื่องที่ไม่รู้ตำนาน อะไรตำนาน
ไป
ฟัง เป็นภาพเลยตรงนี้นะ นี่พระแก้วเนี่ยแก้ว เป็นกำแพงอะกำแพงด้วย
นี่รถตุกตุกซอฟต์พาวเวอร์ไทยแลนด์นะ โอเค ชาวต่างชาติรู้จักเมืองไทย ก็จะรู้จักรถตุกตุก
นี่ไงครับผมตอนนี้สวยนะ
เดี๋ยวเรานั่งเรือข้ามไปนะฝั่งโน้น
ต่างกันยังไงวัดโพกับวัดโพกับวัดอรุณก็คือ อย่างวัด อรุณนี่ก็จะเป็นพระปราง ใช่พระปราง แล้วก็จะเป็นวัดที่อยู่ฝั่ง ธนบุรี ฝั่งธนบุรี อันนี้คือฝั่งพระนครเมืองพระนครแต่ก่อนพระนครแต่ก่อนอยู่ตรงเนี้ย
คล้ายๆมุกดาหารกับสวรรณเขตอ่ะอยู่ตรงข้ามกันนะ
ก็คือกั้นด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะมีพระนครที่แต่ก่อนก็จะเป็นตลาดนะ
เขาเลยแยก
อุ้ยอุ้ยมีคนใส่ชุดไทยสวยไหม สวยจังเลย
จริงๆก็ไม่ได้แยกนะที่จะมองเห็นภาพนั้น
สบายดีทุกคนวันนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่ง
เป็นวัดที่ใช้ถ่ายทำ
วัดอรุณเดี๋ยวเราสิล่องเรือไปฝั่งนั้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งวิวว่าสิงามส่ำใดทุกคนโคตรงามเลย
เราจะข้ามกัน
นี่ทุกคนโอ้ยตื่นเต้นเลยเราสิได้ไปวัดอรุณแล้วค่ะนะตอนนี้เราก็สิมาขี่เรือก่อนเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย โคตรสวยเลย เดี๋ยวสิพาทุกคนไปชมนำกันว่ามันสิเป็นแนวใดทุกคน
ในท่าเรือ
ท่าเรือเนาะเราก็สิมาท่าขี่เรือเนาะทุกคน
น้องลินนั่งเรือเป็นครั้งแรกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ขี่เรือครั้งแรกทุกคน
โอเค เดี๋ยวให้เธอ ไป ก็ก่อน บาโบมีเงินสดไหม
นี่
ผมมี5 บาท ก็ไม่มี
ไปทุกคนไปเบิ่งวัดอรุณกันเลย เขาก็ซื้อดีเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ตื่นเต้นเลยทุกคน เราก็จะได้ขี่เรือครั้งแรกด้วยนะคะ เราสิมาลองเรือกันเด้อทุกคน วะ เสียวยันตก
ลงไปนั่งไหมเดี๋ยวเราจะยืนถ่าย
ไป สวยแองทุกคนนี่ทุกคนเราได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ย พัดน้ำพัดเสียวแห้งทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ลงมาจากเรือแล้วนะทุกคน
โยกเยก
<laughs> บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิขึ้นก่อน
มาน้องริน น้องลินนะครับ ไปที่
ว้าว เลยสั่น อุ้ย
จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ
มีปลาด้วย
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
อุ้ยทุกคนปลานะ
เดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสายนะครับ
มีปลา มีเต่านำ
วัดอรุณนี่ วัดที่มีชื่อ
คนตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ แล้วก็มีชุดไทยให้เช่านำทุกคน
นะ
อันนี้คือ200 บาทเนาะทุกคน
มีอยู่ฝั่ง ซ้ายสุดจะไปนี่ ใกล้ๆ เราเข้าไปใน
เดี๋ยว
ตรงนี้
เข้าในก่อนเหรอ
เรามีฝั่งคนไทยคนต่างชาตินะ
เดี๋ยวเราสิเข้าข้างในก่อนเนาะ คนเราได้เข้ามาแล้วเนาะ อันนี้พระเจ้าน่าจะกำลังเฮ็ดก็เจ้าก็เลย บังไว้ก่อนทุกคน อุ๊ย อันนั้น
ยักษ์วัด
มียักษ์ <laughs> ยักษ์วัดอรุณด้วยทุกคน
แจ้ง เดี๋ยวน้องลินไปเข้าห้องแต่งตัวก่อน
ก็จะเป็น ต่างชาติที่ใส่ชุดไทยนะครับ ถ้าเป็นคน
อันนี้คือพระเจ้าใส่ชุดไทยทุกคน
ชาวต่างชาติได้ใส่
งาม คน ส่วนหลายอาจจะเห็นคนต่างประเทศนะทุกคน
แม่ก็จะหันหน้าออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่ง
ก็จะเป็นรอบๆในวัดนะคะทุกคน บรรยากาศป้าสวย คนก็หลายอยู่นะคะ ถ่ายรูป บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาเห็นกับตาตัวเองทุกคน เดี๋ยวเราสิไปหาสาวชุดไทยใส่ก่อนเนาะ เราจะมาหาชุดไทยใส่กันนะคะ
บาโบ
บาโบ เมื่อกี้อยู่ข้างหลัง